กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่โหราพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทย ในลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคม หกสิบแปด ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งแรกกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอรับ มาตรฐานดาวในราศีมีนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของท่านและเป็นดาวการงานของท่านได้ตำแหน่งจุลจักรในราศีพฤษภภายใต้ภพศาสตร์ชทายว่าการไว้เนื้อเชื่อใจของท่านต้องคิดให้รอบคอบที่สุดจริงแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวฝ่ายดีดาวสุภเคราะห์ของท่านจึงเป็นคนที่เชื่อใจไว้ใจคนง่ายมันก็ดีนะครับแต่เราควรกลั่นกรองคนที่เราเชื่อใจหน่อยนะครับเพราะบางคนที่ท่านไว้ใจเชื่อใจกับทำเรื่องแย่ๆกับท่านบ่อยๆประกอบกับดาวพฤหัสได้โคจรร่วมกับดาวมฤตยู จึงได้พลังด้านลบทำให้ท่านเสียรู้ใครได้ง่ายจงพิจารณาให้จงหนักจะมอบหมายงานให้ใครทำต้องตรวจสอบและติดตามนะครับอีกประการการร่วมลงทุนการมีหุ้นส่วนโปรดพิจารณาให้ถี่ถ้วนติดตามและตรวจสอบนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวการเงินของท่านได้ตำแหน่งนิจ ในราศีกรกฎภายใต้ภพปุตตะและวันที่ ยี่สิบห้า จะยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนภายใต้ภพพันธุทายว่าการใช้จ่ายของท่านมักจะพัวพันกับบุตรบริวารหรือหมดไปกับการลงทุนซื้อทรัพย์สินขอให้ท่านพิจารณาถึงความจำเป็นก่อนเป็นอันดับแรกครับ ดาวราหูดาวอุปสรรคของท่านสถิตลับลักนาความว่าวุ่นใจกังวลใจอึดอัดใจจะบังเกิดแก่ท่าน ทั้งเรื่องวัตถุเรื่องร่างกายทำให้จิตใจท่านดูท้อแท้สับสนโปรดปล่อยว่างทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปปล่อยวางแล้วออกไปสัมผัสธรรมชาติซึบซับอากาศโอโซนให้ร่างกายสดชื่นแล้วสลัดความกังวลทุกอย่างตั้งต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่ ทำจิตให้สงบมีสมาธิขอให้ความท้าทายนี้เป็นก้าวที่สร้างบทเรียนให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับ ท่านเพิ่มพลังชีวิตที่ดีมากๆเลยครับขอให้เทวดาหนุนนำอวยพรอวยชัยให้ท่านได้สมประสงค์ดังใจปรารถนาทุกประการครับ โปรดรบกวนช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่อง พี เอ็น พี ด้วยกัลยาณมิตรที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกัน ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีสุขมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาด้วยเทอญ